1 2มาเลยลูก หนูเดินมาตรงหน้าอาจารย์เลย หมายเลข2มาเลยนะครับ นี่คือหมาย36อ๋อเขาต่อ เอาตามชื่อนะคณะกรรมการช่วยเขียนหมายเลข36ไปในรายชื่อท่านด้วยครับเพราะว่าไม่โอเค หนูยืนนี่ หลังแปรตัวใหญ่ปากหวานงวงหูหางดี หนูเดินหน้ามานิดนึงเดินหน้ามาให้ครูเดี๋ยวเราพร้อมกันเดินหน้ามา37แจ๋วเลยลูกมาคู่โอ้โหตุ้ยนุ้ยแสดงว่าเป็นแม่เคยให้ลูกมาแล้วใช่ไหม แกนะเคยให้ลูกแล้วใช่ไหมอ๋อยังนะขวาเอาอย่าไปติดกันสิอย่าแซงสิ เอ๊ะแกนี่ อยู่ตรงนั้นแหละแกจะมาแซงเขาเดี๋ยวคะแนนเปรียบเทียบแกอาบน้ำมาตัวนี้ไม่อาบไม่เกี่ยวคะแนน ไม่ต้องติดกันนะครับหมายเลข34อ้าวซ้ายหัน ผมเปรียบเทียบไปเห็นได้เลยนะครับหูหางตาอันนี้เป็นแม่พันธุ์ที่ดีช้างเพศเมียเนี่ยเขาจะอวบอันถันใหญ่ถันคือนมขาหน้าดีกล้ามเนื้อ ถ้าเปรียบเทียบกันสองเชือกก็ขวาจะอายุมากกว่าเอาเตะหูให้อาจารย์หน่อยลูก หูสวยทั้งคู่เลยนะครับตัวขวาใหญ่หนาก็เอาซ้ายหัน หางดีสัดส่วนแต่ตัวหลังเขาสองสีหลังแปรคล้ายๆกัน ช้างหน้าตัด ดังไม่ค่อยมี นะครับคอสวยสองเชือกนี้อ้วนท้วนดีให้ลูกดี หาง ซ้ายหันอีกทีขอดูบั้นท้าย ช้างเชือกสองเชือกนี้เหมือนเป็นพี่น้องกัน ไซส์คล้ายกัน ทรง ตอนนี้กรรมการดู หางช้างเขาบอกจะดูหางชี้หรือเปล่า แม่อาจารย์นี่ก็หัวเราะเทียว กรรมการยังไงนะครับดูตูดช้างแล้วเงียบกริบเลยส่งสัญญาณมาด้วยหมอหนุ่ยกำลังเพ่งดูว่าตัวไหนไม่ต้องบอกว่ามีผัวกี่คนมีลูกกี่ตัวเขาไม่ได้สอบขนาดนั้น หมอหนุ่ยมองลึกเลยตัวขวาน่าจะให้ลูกมา3แล้วนุ่นลึกไปนุ่นเลยอ้าวไปโลกหมายเลข36และ37ต่อไปหมายเลข38และหมายเลข39พังคำพองและพังแป้งทองคำ เดินมาเดียวๆกันลูก ช้างงานรอนะครับตอนนี้คอมพิวเตอร์กำลังประมวลเป็นระบบดิจิตอล อาจารย์กำลังรวมกันติ้วติ้วติ้ว อาจารย์เช็คเลยนะว่าโทรศัพท์มีเน็ตหรือเปล่า ถ้าไม่มีเน็ตนะครับกรุณามารับเงินกับอาจารย์ปวกเพื่อไปเติมเน็ต หมายเลข38และ39มาเลยลูก หมาย18มาแล้วผู้ขับโอ้โหใหญ่มากเลยบึ้มเลยเสื้อสีชมพู งามมากเลยเอ้นี่หมูเด้งหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห จำมั่มดีจริงๆเลย เทอะทะเทอะทะหมายถึงอ้วนท้วนนะครับหน้า โอ้โหตาหวานตาใหญ่มากเลยเหมือนกับครูที่นั่งข้างหลังผมเลยเสื้อเขียว อ้าวฝากเนื้อฝากตัว หมายเลข38พังคำพองคำพองนี่จะมาจากทางเหนือเหนือเพราะคำคำ ปากดีหัวยก หลังจอมปราสาทจำมั่มดีจริงๆหมายเลข39พังแป้งทองคำเอาทิศยืนก่อนยืนนิ่งยืนนิ่งอย่าเพิ่งหันเด้ออย่าเพิ่งหันเออ แม่เห็นช้างอ้วน อ้วนดีจริงๆนี่คนนี้เหมือนแม่แปลกเชือก39นะครับ เอาหยุด ตอนนี้หลังจอมปราสาทดีนี่หลังแปรเอ๊ะช้างเดี๋ยวนี้อ้วนดีจัง หางดีนะเนี่ยแต่เขินนิดนึงเอ้าหันหน้ามาซ้ายหัน ดูตรงนั้นเลยเบนเดินหันหน้ามาไม่ต้องมาติดกัน ตาเขาดีแต่ว่า อาบน้ำไม่ทันน้ำหมดอาจารย์ปวกกรุณาซื้อน้ำมาเติมที่ถังด้วย ปีหน้าให้จ้างดับเพลิงมาฉีด ไปสอนเขาอีก ขาใหญ่สวยเหมือนช้างสุโขทัยรูปปั้นแหละซ้ายหันอีกที โหก็ดีมากคู่นี้ ไม่ได้มาเปรียบเทียบคู่นะครับกรรมการเขามีวิธีตัดสินเขาแต่ว่าช้างเขามาเป็นคู่ไล่เรียงกัน ท้องเขาเรียกท้องเป็นคันธนู ตัวนู้นน่าจะมีเรื่องของ มีลูกแล้วมีถุงน้ำรู้มากเข้าไปอีกหางเส้นใหญ่ดีทำแหวนไว้สักวงนะทิศนะ ไปนู่นเลย เอาเดินต่อไปเข้า ต่อไปหมายเลข40และหมายเลข41พังนิโครและพังชื่นใจ
ไม่ติดงานนะเอามาประกวดมีแต่คนกับลูกชาย
ดีหมดนะตะแก้วชมช้างดีหมดนะแต่คะแนนนะเขียนเยอะๆหน่อย เขามี10คะแนนตะแก้วให้20เลยเขียนช่องผิดแซวเล่นนะครับแซวก็มีผู้ช่วย ต่อไปครับมาเลยหมายเลข40 41ไม่ต้องมาคู่กันลูกเดินห่างๆกันครูจะดูทีละเชือกละเชือก ไม่ต้องติดกันลูกนี่หน้าเผือกเรียกหน้าเผือกหูดีหูรูปสามเหลี่ยม นะครับเชิดดีหลังจอมปราสาท41รอเดี๋ยวลูกเอา41อายุเขาห่างกันหน่อย เจนี่เหมือนนางพญาเดินหูหางดีเป็น ช้างเหมือนเขาเรียกว่า สีเผือกถ้าไปยืนแล้วเอาไฟส่องกลางคืนจะงามมากแต่ควานแก่ไปหน่อย สวัสดี แซวเล่นแต่ว่าเราอัดตัวเล็กดีมากเลยลูก ไอ้เบอร์41แกขี่ช้างมา2เที่ยวหรือเปล่า หยุดจำผิดหยุด ตัวหลังน่าจะเด่นหน้าเด่นหน้าตัดคือเหมือนคนพื้นบ้าน ตัวแรกก็ยืนสวยก็ไม่เกี่ยวคะแนนนะอาจารย์พูดให้ฟังเฉยๆซ้ายหันผิวดีผิวดีอายุต่างกันผิวดี หน้าเขาสวยเตะหูให้หน่อยนั่นก็หูดี นี่หูนี่อายุมีหน่อย หูใบโพเป็นรูปสามเหลี่ยมตัวนี้สวยมากครับ สวยคือสีนะไม่ได้เกี่ยวคะแนนแล้วก็ห่างกันขนายหลุดบอกมีบอก มีเนาะ พิธีกร ตาเขาก็ดีตาดีหมดนี่ขนสวยด้วยเอาซ้ายหัน เอาบนสูงเดี๋ยวนิดนึงกรรมการอยากดูบนสูงดูทรงดูทรงบนสูงยกสูง ตาเหลือกตาปิ้นดูขนายโอ้โตน้อยขนายใหญ่โตใหญ่ขนายน้อย กรรมการห้ามลอกกันนะครับที่มาเป็นคู่เพื่อเร็ว กรรมการทะเลาะกันแล้วแล้วตัวนั้นเดี๋ยวกรรมการวิ่งไปดูตัวแรกขนายเขาจะดูขนายเรื่องสุขภาพ และแล้วกิ่งเอาซ้ายหันและแล้วกิ่งไม้ของราชมงคลก็หักไปหนึ่งกิ่ง เอาหยุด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 ดูตูดดูข้างนมดี ตัวขวามือยังไม่มีแฟนนะครับนักศึกษาเสื้อสีแดงติดต่อได้ หาง เขาจะขอดขอดเพราะว่าเขาสะบัดแรง ตูดดี ช้างหันตูดใส่แดดแล้วครับ อ้าวไปขอบคุณกรรมการลูบคางเลยครับกรรมการเสื้อเหลืองเห็นช้างข้างหลังก็ลูบคางเลย ต่อไปหมายเลข42แล้วคุณแม่โวนิโป้ทับมา42และ43พังสมบูรณ์ นาโนสมบูรณ์ชื่อเล่นชื่อนาโน มีโมโนนาโนแล้วก็อุ้มบุญครับหมายเลข43เดินมาเลยลูกอ๋อเป็นช้างน้อย ที่มาจากบ้านเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย อ๋อแสดงสมัครต่อกันไม่เป็นไร หมายเลข42กับหมายเลข43สร้างน้อยสร้างน้อย แก้มดีแก้มดีทรงดีทรงกระปุกลุก คือช่วงสั้น อ๋อแฟนช้างเขาแน่เลยเนี่ย3ยูทูบเบอร์นั่งคุยกัน เดินมาสัดส่วนขาดีหลังดีคือช้างยังเด็กอยู่นะครับไม่ถึง10 ขวบช้าง5-6 ขวบสัดส่วนจะดี นะครับแต่ทรงเดินก็จะเป็นอย่างเงี้ย เอ๊ะ เป็นคู่กันหรือเปล่าเนี่ย ช้างนี่มาจากเหนือเนี่ยอะไรใส่ กระดึงเนี่ยซาหยุดหยุดหยุดจึ๊กโอ้โหหลังสวยหลังสวยโอ้ยกล้ามเนื้อดีมากเลย โอ้ตัวหลังก็ผิวดีแล้วทำไมแกไม่อาบน้ำพร้อมกันมาทำให้กรรมการเขาเห็นเอาซ้ายหัน ทาง เอาทะเลาะกันอีกแล้ว42นาโนไหนนาโนยกมือ นึกว่าช้างยก ช้างยกก็ยกเท้าสิ เอ๊ะควานเข้าใจคือกรรมการเขาไปปรึกษากันครับ คือช้างเป็นรุ่นไซส์เดียวกันหนูเตะหูที่ลูก เตะหูให้ครูหน่อย เตะหูไม่อย่าเพิ่งไปมาเตะหูดูหูดูหูเต็มไงจะโชว์ให้สื่อมวลชนได้ดู ว่าเป็นอย่างว่าเป็นอย่างเอายกสูงเลยก็จะดูขนาย คือการดูขนายเป็นเรื่องการ safety เรื่องความดื้อความ ขนายออกซ้ายออกขวาก็เป็นทรงเป็นพันพ่อพันแม่เขา เอาตูดมาตาดีครับช้างตาดี ตาดียังไงก็มีตาไงเขาบอกไม่ใช่ครับมันเป็นลักษณะตาโคเขาจะมีขนสามตาม่านสามชั้นท้ายดีครับเนี่ยแต่มันจะเป็นพันเขาเรียกพัน ไม่สูงโปร่ง นะครับจะเป็นไม่ใช่ค่อมไม่ใช่แคระแต่เป็นทรงไซส์เนี้ยครับช้างทรงไซส์นี้ เนื้อดีนะครับเนี่ยเนื้อดี เนื้อละเอียด รู้ดี คุณหมอปศุสัตว์ท่านปศุสัตว์ท่านบอกงงวิธีกรพูดไปเนื้อดี เนื้อดีต้องติดมันหน่อยครับมีจิ้มแจ่วแซ่บแซ่บ อ่ะไป ตอนนี้พี่สมโรจน์กำลังให้กรรมการทบทวนเพราะตัวเมียนี่สูสีมากสูสีคือสัดส่วนความงาม เชือกนี้นอนทับ เป็นบวมไม่เกี่ยวกันนั่นเป็นเรื่องเจ็บป่วย ถึงไหนแล้วเนี่ย44 45พังฟ้าใส พังน้องขวัญครับ ฟ้าใสกับน้องขวัญ ช้างงารอนะลูกนะเดี๋ยวก็จะมีเข้าวินเข้ารอบ ใครอย่าหนีนะวันนี้กรรมการบอกอย่าทิ้งนะช้างงา มาลูกฟ้าใสกับน้องขวัญ มาแล้วนี่เขาเป็นทรงชะลูดเป็นทรงสูง เอ๊ะเขามาคู่กัน อ้าว นั่นเป็นนักศึกษาลูกศิษย์อาจารย์ปวก หรือเปล่า ก็จะเป็นทรงสูงเนี่ยช้างจะเป็นทรงเป็นพัน ทรงสูง หลังจอมปราสาทก็จะเป็นทรงผอมทรงสูงนะครับเดินหัวโยกโยกเนี่ย หนังน้องตัวเบอร์45เนี่ยก็จะทรงพันเดียวกับคู่นั้นจะมีช้างจะมีสายพันธุ์ครับต่อสายพันธุ์ตระกูลเขาหยุดจึ๊บ ควานคนนี้ดีนิ่ง ควานผอมๆนี่น่าจะสายเขียว ก็กินใบมงใบไม้ โอ้ยช่างภาพก็หัวเราะเนาะโอ้กินปนกินลาบ นี่ผู้หญิงหรือเปล่าเธอ ดีมากเอาปากกาครูไปนะเดี๋ยวครูเห็นนั่นที่ว่าอายุ ขี่ช้างใส่เกิบมันเตะหูมันไม่นิ่ง ตัวหลังหน้าดี ผิวดีทั้งคู่เลย เอาซ้ายหัน ซ้ายหันมาโลกหน้า เนี่ยคุณตาเนี่ยคนสุรินทร์แท้ใส่ผ้าไหมนี่ใส่หมวกอย่างเนี้ยในห้อยเก่า เอาผู้ใหญ่วันปรบมือให้ผู้ใหญ่วันชายที่ปิดทองหลังพระ ยังหล่อเหมือนเดิมความเป็นผู้ใหญ่ไม่เกี่ยวกับคะแนนครับตาแก้วบอก เอานิ่งไปเรื่อย ผู้ใหญ่วันท่านในอำเภออดีตในอำเภอบ้านเขาคิดถึง ย้ายไป4 อำเภอแล้วใครรู้จักผู้ใหญ่วันโดนย้ายหมดนะครับ ระวังนะครับอาจารย์ปวกซ้ายหัน เขาอยู่กันปีกว่าผู้ใหญ่วันย้ายหมด ใครอยู่บ้านเข้าวังยกมือนายอำเภอเสียวหลังแป๊บ อยู่ห่างกันโลกโน้นไอ้จอยถอยหลังโลกถอยหลัง เอาหันก้นมาให้ครูนะเขินมากหางเขินมาก ช้างตะวันช้างเชือกแรกนี่หางสวย แต่ของผู้ใหญ่วันให้ลูกดีแล้วช้างก็มายืนคู่กันตั้งแต่ชาติไหน ลูกสาวเก่งมากลูก อาจารย์โม่งแกชอบดูหางช้าง จะโงกดูแล้วเลย ต่อไปจะเป็นการขี้ของช้างเชือกแรกขี้ต่อหน้ากรรมการ ขี้เห็นเห็นแล้วขี้หดแล้ว เอากลับไปแล้วกลับพออาจารย์พูดเลิกขี้เลย ผู้ใหญ่วันเดินให้กระฉับกระเฉงไว้ ปีกายยังหนุ่มกว่านี้ปีนี้ไม่น่าเลย ขาซ้ายกับขาขวาจะพันกันแล้ว เป็นพี่ชายที่น่ารัก ผู้ใหญ่วันตะแก้วฝากความคิดถึง ลูกหลานไม่เกี่ยวกับคะแนน 46 47 48 มาเลยสามเชือก โหคืออะไร ก็ควานบ้านเดียวกันอาศัยรถกันมางั้นแกสามคนเอารางวัลไปรางวัลหนึ่งรางวัลรองสุดท้าย แล้วควานคนหลังทำไมก็ไม่ใส่หมวกเว้ย เมียไม่ให้มั้ง เอาไม่ต้องติดกันไม่ต้องติดกันเพราะว่าช้างหน้าคล้ายๆกันเลยครับท่านผู้มีเกียรติ ขนดีอ้วนท้วน ช้างบ้านเราเดี๋ยวนี้อ้วนท้วนดีหนังตึง เดินไปหน่อยครับ46เดินมาลูกเดินมาเดิน มันจะเป็นพันครับพันหน้าด่างไม่ด่างหูใหญ่ หลังแปร
บอกว่าแค่คิดตังเข้ารอบก็ฉลองแล้ว
เอาหันหน้ามาลูกหันหน้ามาเดี๋ยวเตะหูให้ครูดูหน่อยหูก็ดีเนี่ยตัวที่สองหูใหญ่แต่นี้หูต่ำ
ยังแบบว่า
ปากนี่
แต่พอที่เขาจะ
โหนกคิ้วดีจังขาหน้าห่าง
เข้ารอบไม่เข้ารอบนี่แหละจะตื่นเต้น
ซ้ายหัน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับพิธีกรไม่ได้เกี่ยวกับการตัดสินครับผมก็ชมช้างไปตาม ดูท้องช้างครับท้องช้างจะเป็นคันธนูตรงก็จะทรงดีหลังทุยท้องธนู คอเป็นหนอก แสดงอ้วนมาแต่เด็ก หางเขิน เป็นพี่น้องกันหรือเปล่า ช้างอ่ะ แม่ลูกคนไหนแม่คนไหนลูก อ๋อ ลูกตัวหน้าเป็นบอล แล้วแกสามคนเป็นพี่น้องกันไหม มาบ้านเดียวกัน ไอ้นี่แล้วผัวมันคือใครล่ะผัวช้างอ่ะอ๋อไอ้คนกลาง เอาแน่นอน แซวเล่นนะครับท่านผู้ชมอาจจะถ่ายทอดสดเอาขนายยกขนายก็ดูขนายก็ดูแล้วสุขภาพนิดนึงตัวเล็กมีไหมลูก ขนาย ตัวเล็กมี ฉันละเบื่อพวกครูราชมงคลแหมรุ่นใหญ่มี กรรมการเขาก็มีตา มาสั่งอยู่นั่นแหละจะไปตัดสินเรื่องไป
น่าจะให้หญิงยะมาประกวดด้วย
ครับครบแล้วขอเสียงปรบมือให้กำลังใจทุกท่านครับคณะกรรมการของเราก็จะเข้านำผลการตัดสินเข้าประมวลเป็นระบบคอมพิวเตอร์จะส่งไปที่ประเทศอเมริกาและจะตีผลกลับมาคาดว่าเราจะตัดสินเสร็จประมาณ ตีหนึ่ง
โอเคนะครับ ขออนุญาต ประกาศแทนประธานคณะกรรมการตัดสินนะครับลุงแก้วบุตรชาตินะครับ รางวัล รองชนะเลิศอันดับ 4 นะครับ พังนิโคครับครับตบมือหน่อยครับนี่เป็น นะครับ เดี๋ยวก่อนครับ รองชนะเลิศอันดับ 3 พังลำพูนครับ รองชนะเลิศอันดับ 2 พังคำแสนครับ นะครับ รองชนะเลิศอันดับ 1 ลุ้นกันนะครับ 1 กับรางวัลชนะเลิศครับ รองชนะเลิศอันดับ 1 พังอุ้มบุญนะครับ ครับ ตบมือให้เกียรติกับรับถ้วยชนะรางวัลชนะเลิศได้รับถ้วยประธานก็คือพังคำพองครับ อ้าว นะครับ เชิญครับ